สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้จะพามาดูหนูเดือนครับ อ่า หนูเดือน อ่า บ่อนี้อยู่ประมาณสิบแปดตัวนะครับ ก็ อายุก็ประมาณ เดือนกว่าๆครับ เดือนหนึ่งก็อีกประมาณ สิบห้าวัน ประมาณเดือนครึ่งครับ นี่ครับ ประมาณเดือนครึ่ง นี่ก็เป็นที่ใส่อาหารนะครับ นี่ครับ ตัวสวยๆเลยครับ อันนี้ยังไม่แยกเพศนะครับ ยังคะเพศอยู่ นี่ครับ อ่า ส่วนบ่อนี้ครับ บ่อนี้ บ่อนี้สองเดือน สองเดือนกับอีกเก้าวันครับ นี่ครับ ตัวสวยๆเลยครับ นี่ครับ สองเดือนกับอีกเก้าวัน ตอนนี้ก็คะเพศเหมือนกันครับ อ่า บ่อนี้ก็ประมาณสิบกว่าตัวครับ ประมาณสิบหกตัวครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ในยามค่ำนะครับ ก็ ปกติจะให้หัวอาหารแล้วก็จะไม่มากวนนะครับ แต่วันนี้ก็ อยากจะเอาผลงานมาให้คุณผู้ชมดูให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ ก็มามาดูอีกบ่อนึงครับ อ่า บ่อนี้ <coughs> ขออภัยครับ บ่อนี้หนึ่งเดือน กับอีก สองวันครับผม อันนี้หนึ่งเดือนกับอีกสองวันนะครับ นี่ครับเพิ่งเพิ่งแยกเมื่อวันที่ ยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ดนี่ครับ เขาเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนเก้านะครับ เอาประมาณนี้ครับ นี่ครับ มีตัวอ้วนๆที่สวยเลยครับ อันนี้บ่อนี้มีสิบตัวนะครับ สิบตัว สองแม่ สองแม่นี่ สองแม่ แม่หนึ่งแปด แม่หนึ่งสองนะครับ แต่ว่าให้ให้แม่เดียวเลี้ยงนะครับ เพราะว่า เขา แม่เขากัดลูกนะครับ แม่เขาออกลูกมาหกตัว แล้วเหลือสองตัวครับ เหลือสามตัว เหลือสามตัวแล้วก็ มาตาย มาตายทีหลังอีกตัวหนึ่งก็เหลือสองครับ นี่ครับ ก็ให้ให้ให้แม่เดียวเลี้ยงครับ ก็จะตัวโตสวยประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้อีกสามบ่อนะครับ สามบ่อ สามบ่อยัง ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอ ก็รอชุดต่อไปครับ ก็ยังมีอีกสามบ่อ ที่อยู่ข้างบ้านนะครับ ไม่ ไม่ได้ให้ดูนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนพ่อแม่พันธุ์เดี๋ยวจะให้ดูวันหลังนะครับ อ่า วันหน้านะครับ ไม่ใช่วันหลัง ตัวสวยๆนะครับ ยังคะเพศเหมือนเดิมครับ ก็สนใจสั่งจองได้ครับ สนใจสั่งจองได้ หนูเดือน เอาที่ลูกค้าต้องการครับมีหมดครับ เราจะพยายามผลิตให้นะครับ เราจะเป็นแค่ฟาร์มเล็กๆครับ ฟาร์มเล็กๆแต่พยายามจะทำให้มีคุณภาพที่สุดนะครับเพราะเป็นมือใหม่ครับเพิ่ง เริ่มเลี้ยงได้ประมาณสิบเอ็ดเดือนอยู่เลยครับ ก็ยังมีหนูเดือนไม่เยอะครับ มีอยู่ มีรุ่นหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนประมาณนี้ครับ ก็มีอยู่แค่นี้ครับ คาดว่าปีใหม่นี้น่าจะมีหนูเนื้อนะครับน่าจะมีครับ จุดประสงค์ของของธนพลฟาร์มคือ หนูเนื้อครับไม่เน้นพ่อแม่พันธุ์แต่ถ้าลูกค้าต้องการพ่อแม่พันธุ์ก็ เดี๋ยวจัดให้ครับคัดตัวสวยๆครับ ผู้สี่เดือนเมียสามเดือนประมาณนี้ครับ ส่วนราคาก็มาว่ากันอีกทีครับต่อรองได้ครับถูกแพง นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับธนพลฟาร์มครับ ก็เดี๋ยว มาพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ